อ่ะสวัสดีครับ โอ้ซุปเปอร์เกรด เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าไอ้กระทะล้อที่เขาทำมาใหม่ โอ้ สีน้ำเงิน ไอเราว่าจะเอาสีน้ำเงินนี่เขาน้ำเงินก่อนแล้วนี่ โอ้ <coughs> สีดำ ระดับช่อง YouTube นี่ต้องเป็นถังเลดนะ ใส่สีดำไม่ผ่านไม่ผ่าน ท่อโอเคอยู่ โอ้เงาเงาอยู่ครับนี่เงาอยู่ นี่กระทะใหม่เขา ใส่เขาจะไปงานบุญแล้วมั้ง โอ้นี่เดี๋ยวจะสร้างไอ้ 3M มาครับนี่ ตัวนี้ใช่ 3M ไหมนี่ โอ้นี่ผ้ายางหนาๆเลยนี่ ต้องไปหาดูที่ชุมพลแล้วนี่ เอาไอ้ผ้ายางหนานี่แหละใส่เพราะว่าถ้าปูไม้นี่ มันจะผุ ปูไอ้นี่เลย สวยเลย เดี๋ยวจะไปหาดูที่ชุมพล ส่วนนี้ ทำไมยังเป็นสีชมพูอยู่ครับนี่ ทำยังไม่เสร็จบ่นี่ อันนี้สีชมพูอันนี้สีน้ำเงิน โอ้เลกเกอร์นี่สาดหนักๆเลยนะนี่ ยังไม่ลงครับยังไม่ลง เดี๋ยวดูว่าเขาจะลงตอนไหนแต่เราก็รีวิวรถเขาไปก่อน โอ้นี่ไปทำอันนี้เหมือนเขาไหมนี่ นี่หมดเนี่ย หมดจากบาทเนาะเนี่ยแบบนี้นี่ เอาเลสใส่ เจาะ ที่หมุด คืออยู่นะเดี๋ยวดูกันชนเขาก่อน เหมือนไหนของเราไหม โอ้ของเขาใช้เลสทั้งหมดเด้นี่นะ เดี๋ยวเราไปใส่เลสมันเขาดีกว่าเนี่ยตัวนี้ บุเลส นี่ ใส่สามเฉกนี่ คืออยู่ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเอาตัวอย่างหน่อย ไหนลงมาสิ อันนี้ขายไหมนี่ อะถอดขายไหม เอาใส่ไอ้โปรเฟียให้หน่อย โอ้ แตก แตก บ่คือ บ่คือ เปลี่ยนโลด นี่ อันนี้แตก ไม่ได้ ไม่ได้ เปลี่ยน เอ้ย เราไปใส่เลสดีกว่า แต่เห็นไอ้คริสมันใส่แล้วรอบหนึ่งน่ะ เดี๋ยวให้ไปดูครับ ไอ้ JCM เรา โอ้ย ไอ้อะไรอะ โปรเฟีย เดี๋ยวจะใส่เป็นญี่ปุ่น ญี่ปุ่น นี่ อันนี้น่าจะมีงานใหญ่มากนี่ โอ้ อี อาจารย์เรา ตากล้อง เดี๋ยวเห็นหัวนม <laughs> อะไร มายิ้มอะไร อ่ะ ไหนเห็นไอ้ลงอะไร
ฮะ
ไปรับกลับมาคืนยัง
อะไร
ฮะ
รับอะไร
รับลูกน้องอ่ะ
โอ้ หนีแล้ว
ฮะ
หนีแล้ว
กลับมาแล้วบ่
ฮะ
กลับมายัง
ทำไมไฟ
เอ้ย ลูกพี่ เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
กลับมาแล้วบ่
ใคร
ลูกน้องน่ะนะ
อะไร
ไอ้ลูกน้องอยู่ชลบุรีน่ะนะ
ก็วิ่งดินอยู่นู่นเลย
อ๋อ ยังไม่กลับบ่
ยังไม่เสร็จเลย
นี่
ครับ
อ๋อ นี่ ไปไหนแล้วนี่
ฮะ
จะไปไหนกัน
ว่าจะไปซื้อแมคโครเนี่ย
ซื้ออยู่ไหน
กรุงเทพฯ มาเลย
ยี่ เอารุ่นไหนมาอีก
เอานอกหมดแล้ว
เก่านอก ไอ้วายวายเหมือนเดิมนะ
วายวายนั่นแหละ
เหี้ย ติดใจวายวายบ่ วายวาย <laughs> รถกระเทยอ่ะ <laughs> ตอนอยู่ญี่ปุ่นเขาเรียกวายวาย เนี่ย พอมาไทยเขาเรียกวายวาย เป็นรถกระเทย
เอายังสี ทำสีเสร็จยัง
ลา 2 วัน
ก็
ทำเสร็จแล้ว เหลือใส่สีช่วงล่าง แล้วก็ประกอบ จะทำให้เสร็จก็ไม่เสร็จ ว่ามีธุระส่งพี่สาวไปนางรอง 2 วัน นี่ 2 วันวันนี้แหละ
2 วันแล้ว
เออ
มีงานต่อไหมอะ
ฮะ
มีงานต่อไหม
มีต่ออยู่ประมาณ 2 วัน
2 วัน
เออ ยังไงจะทำบ่ มีงานให้ต่อบ่
เดี๋ยว ว่าจะทำอยู่แต่ว่าตรงนี้เงินไม่ได้ออก
นั่นแหละ ไม่รู้จะมาหรือไม่มาหรอก เห็นเบิกเงินไปหมดแล้วนะ
อ๋อ ทำสีเสร็จแล้ว
ทำสีเสร็จแล้ว
เหลือประกอบ
นั่นแหละ
โอ้ ไม่มาหรอกนะ
<laughs>
ประกอบเองก่อน
โอ้ ไม่มาประกอบแล้ว ตามไปเตะถึงบ้านแล้ว เหลือกระจก กระจก
ไปต่อภาษีนี่
ภาษี ภาษีก็เตรียมอยู่เท่าไหร่
ฮะ
20,000
เหรอ
เอ๊ะ ใครเนาะว่าเสียภาษี วันนั้นน่ะ
ฮะ
ใครว่าเสียภาษีหมดไป 20,000 ไปเสียอยู่ไหน อยู่โพนชัยนี่แหละ
นี่แหละไปต่ออยู่
เออ
ขนส่ง
ขนส่งโพนชัย แต่ถ้าโอนย้ายข้ามจังหวัด อันนู้นต้องไปที่จังหวัด
ใช่
แต่ถ้าในจังหวัดเดียวกันก็โอนในตัวอำเภอได้เลย แล้วอันนี้ทำไมไม่สีน้ำเงินเหมือนกัน
ฮะ
แล้วมาสีชมพูยังอยู่
เออ ช่างสิงห์ทำไมไม่พ่นวะ
ฮะ
ช่างสิงห์ไม่ยอมพ่นให้เลย
นี่ไม่ได้อยู่ดูบ่
ฮะ
ไอ้ตอนเขาทำไม่ได้อยู่ดูบ่
ไม่ได้อยู่
ของผมเหลือไอ้นี่ บังฝุ่น ไอ้นู่นไปซื้อเลสมาแปะแล้ว ไอ้ตรงนี้ เลสไรบางๆ นะ เอามายิงน็อตจับไป
อ๋อ แปะแล้ว
แปะ เดี๋ยวจะใส่บังฝุ่นงี้นะ ข้างหน้าหน่อย หมดงบ
ไหนเอาทำคอนเทนต์นะ คันนี้ขึ้น 12 ล้อดูหน่อยดิ
ฮะ
12 ล้อ
นู่น จอดอยู่ใต้ร่มนู่น <laughs> เออ
นี่ขึ้นได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้
อี
เน่
จริงเหรอ
จริง ค่อยเอาขึ้นวะ
ไม่หัก
หักที่ไหนเนาะ
แม่นบ่
ยี่
ไปลองขึ้นดูดิ
จะไปงานศพ
ฮะ
จะไปงานศพ เนี่ยในบ้านเนี่ย อันนี้แผ่นเท่าไหร่นี่
4,500
คู่หนึ่งนะ เอ๊ะ ช่างเป๋ไปซื้อมาได้ 3,500
3,500
เออ
คู่หนึ่งนะ
คู่หนึ่ง
ซื้อจากไหน
ไอ้ใกล้อู่อินตาล
เออ ได้ถูกดิ
บอกว่าออกจากอู่อินตาลอ่ะ
เออ
มานั่นแหละ
3,500
3,500
มันลดแล้วมั้งทุกวันนี่
เออ คือว่ามันถูก
แต่ก่อน
ไอ้หนาตึบนี่แหละ
ฮะ
ไอ้แบบหนานี่แหละ
เหรอ
เออ
มันน่าจะถูกแล้วแหละทุกวันเนี่ย
เออ เดี๋ยวจะไปหาดูหน่อย ใส่แต่ไม้ตรงกลางเนาะ ไอ้ข้างๆ ก็ใส่ อันนี้เอา เพราะว่าจะใส่ไม้หมดเลย กลัวมันผุ ไม้มันผุ สวยแล้ว
ฮะ
ใส่กระจกยุ่นจกอะไร
นี่ สวยแล้วป่ะ
เอาไอ้ขายุ่นของไอ้ที่ใส่ JCM เนี่ยออกมาใส่นี่หมดเลย
บ่
มันถูกเป๊ะเลย
นี่เหรอ
แต่ทางนี้ต้องแปลงขาจับหน่อยนี่ต้องทำไอ้ขาจับตรงนี้หน่อย นี่
อ๋อมันอยู่นี่ป่ะมันอยู่กับประตูป่ะ
มันอยู่กับประตูเราต้องทำขาจับอย่างนี้ เนี่ย แต่ฝั่งโน้นถอดคู่นั้นออกก็จับใส่ได้เลยเป๊ะเลย สวยใส่ไปก็ สวยแหละ
เอาหมวกไหม
ฮะ
หมวก ไปให้ 6,500 ไหม
หมวกแบบไหน
หมวกใส่ทุกคนเนี่ย
เอาแล้วถอดออกทำไมฮะเนี่ย
ไม่ผมสั่งมาผมไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่
นี่
ของญี่ปุ่นเลย เอาป่ะ เนี่ยหมวกข้างหน้าเนี่ยใส่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
ของโกเกียเลย
นี่ เดี๋ยวดูก่อน ให้เห็นเดี๋ยวก็อยากได้แหละ ลงทุนเยอะ ไอ้พวกนี้มันมีขายอยู่บ่ เราจะ
เนี่ย ไม่นี่เราถอดไปแล้วก็ส่งไปให้เขาย้ำให้
นี่
ครับ เนี่ย
ไม่แผ่นเลสเรามีอย่างนี้แล้วล่ะว่าเราจะอยากไปซื้อไอ้พวกนี้มาแล้วเรามาเจาะ
เจาะย้ำเองอะ ได้จะทำได้
นั่นแหละ
แต่ต้องเชื่อมตรงนี้ดินี่ไม่นี่ เนี่ย
อ๋อต้องเชื่อมไล่ด้วย
ต้องมีตรงนี้ประกบนี่มันถึงจะแข็งใช่ไหมนี่
นั่นแหละ
เนี่ยที่เขาทำเนี่ย
นั่นแหละ
ผมก็ถอดแกะพวกนี้ไปส่งไปให้เขาทำเลยเนี่ย
ร้านไหน
ก็ผมหมดแล้ว
แล้วไอ้เขาอะไรน้องบุญมากเนี่ย ช่างอะไรนะ
ช่างเก่ง
ไม่
ฮะ
ช่างอะไรน้องบุญมากอ่ะ
ช่างอะไร
มาทำพวกเลดนี่แหละ
ช่างเก่งสเตนเลส ช่างอะไรวะ
น้องบุญมากที่ดัดแปลงไอ้หน้าไอ้พวกหัวการ์ตูนเป็นไอ้รุ่นใหม่อ่ะนั่นแหละ
นั่นแหละ ช่างเก่งไม่ใช่ป่ะ
ไม่รู้ชื่ออะไรลืมเนี่ย
ใช่ช่างเก่งไหมใช่ไหม
อันนี้ไม่มีงานบ่ โอ้เชื่อรถมายาวพวกก็ไม่มีอูจะจอดเลยแหละทีนี้ต้องหาสแลมมาทำที่จอดหรือมั้ง
ไม่มีที่จอด จอดบ้านผมไป
<laughs>
เดือนละพัน
ไม่ใช่มันเต็มเลยบ่ไอ้ดูนะ
เดือนละพัน
เฉพาะรถเสียวุฒิก็เต็มแล้วไอ้ดูนะ จอดใต้ต้นไม้อยู่นั่นแหละ
นี่ไง
นะ
นี่มาจอดตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้กำเลย
เนี่ยหน้าร้านเนี่ย
นี่จะเอาจอดหน้าวัด จอดตรงนู้น แล้วก็ปิดป้าย รถรับจ้าง จอดนี่แหละแล้วก็ปิดซื้อให้ทำโน้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
รถรับจ้าง เขาจะได้ผ่านไปผ่านมาบางทีเขาก็จะจ้างทำอะไรก็แล้วแต่เขาไปใช่ไหมล่ะ แต่มีร่มอยู่มีร่มวัดอยู่ตรงนั้น
มีเงินซื้อรถ ไม่มีเงินทำโรงจอดรถ
เขาขายโครงให้เอาไหม 200,000
ฮะ
200,000
อะไร
โครง
โครงอะไร
โครงโกดัง 200,000
ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่แหละ ไปดูอะ ติดอำเภอ
เห็นแล้ว
เออ ของกำนันจูอะ
ไร
ใหญ่ไหม
ไร
แพง เอ้ย มันใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่อยู่ มันมีแต่เหล็กเอง
มีแต่เหล็ก มันไม่มีหลังคา มันมีไอ้ชั้นไทย เอา คลิปนี้ก็อยู่กับเสี่ยตินครับ นี่จะไปต่อทะเบียน โอ้ ช่างยุทธ ช่างยุทธ สวัสดีครับ ไปทางใดมาทางใดนี่
มาหารถแล้ว ไหนคันไหนใครอยากขายมา
ฮะ
ตอนนี้ตังค์เยอะแยะเลย
โอ้ ตังค์เยอะบ่ โอ้ เดี๋ยว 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 เอา สวัสดีครับผม <laughs>